สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดี เย็นวันศุกร์ ที่เท่าไหร่วะเนี่ย ที่15เอ้ยพรุ่งนี้หวยออกถึงว่าตอน เย็นๆมีแต่ข่าวตัวเลขเต็มไปหมด อันนี้ เฮ้ยทีมดอเพชรอิน อันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของธนบัตร1บาทนะฮะ เขาเรียกว่าแบงค์ อเมริกานะก็มันเป็นธนบัตรรุ่นเดียวในไทยที่พิมพ์ที่อเมริกาครับ ในช่วงปลายสงครามโลกครั้งที่2นะฮะ ก็เอามาใช้ทดแทนธนบัตรที่ไทยเราทำลายทิ้งนะแล้วก็ไทยเราก็ไม่ได้รับธนบัตรจากบริษัทโทมัสด้วยนะฮะอันนี้ก็เป็น เกริ่นคร่าวๆประมาณนี้แล้วกัน <laughs> ที่มาที่ไปของธนบัตรรุ่นนี้นะฮะ ธนบัตรรุ่นนี้ถ้าเรียกกันแบบเป็นเขาเรียกว่าเป็นทางการก็คือเป็นแบงค์1บาทแบบที่8นะฮะแบบที่8ของไทย พิมพ์ที่บริษัท Tudor Press In นะครับประเทศสหรัฐอเมริกานะฮะจำนวนการผลิตก็ประมาณ 250.4 ล้านฉบับ เยอะมาก คือสมัยนั้นมันไม่มีเหรียญบาทนะครับสมัยร.8อ่ะเขาใช้ธนบัตรนะครับ1บาทเป็นหลักนะฮะเหรียญพวก50 สตางค์หรืออะไรก็จะมีแค่ตัวดีบุกซึ่งคนส่วนใหญ่เขาก็ไม่ค่อยใช้เขาแอนตี้คนไทยแอนตี้เหรียญดีบุกนะจะสังเกตว่าตั้งแต่ร.4 หรืออะไรแล้วดังนั้นเหรียญดีบุกเนี่ยเราเลยเจอสภาพสวยๆยากครับ เพราะว่าคนเขาไม่ค่อยใช้กันด้วยนะบวกกับมันชำรุดง่ายประมาณนี้ฮะ ธนบัตรรุ่นนี้ราคาประเมินในหนังสือ UNC อยู่ที่600 บาทแต่ว่าผมเคยเอามาขายให้ทุกท่านนะครับล่าสุดนี้ก็แค่ไม่ถึง400ใช่ไหมต่อใบนะ ล่าสุดที่เอามาขายก็ไม่ถึง400ต่อใบนะครับก็ไม่ได้แพงนะรุ่นนี้ แล้ววันนี้ก็เหมือนจะมีอยู่ในรายการแต่ว่า ช่วงบ่ายหรือเปล่า <laughs> แล้วธนบัตรที่เขาประมูลกันไปเดี๋ยวมาดูกันว่ามันเป็นอะไรนะฮะที่จบไป 47,000 อันนี้เป็น ข้อมูลนะฮะจากเอื้อเสรีนะครับประมาณปีที่แล้วนะ อันนี้คือธนบัตรอเมริกานะฮะยกแหนบ100ฉบับเรียงเบอร์ โอ้ประมูลจบไป 47,000 ใช่ไหม ไม่รวมภาษีนะภาษีประมาณ 10% ครับ 10.7% เบ็ดเสร็จ net profit ก็ประมาณ 50,000 กว่า <laughs> จบไปประมาณ 50,000 กว่าตกใบหนึ่งก็ประมาณ500กว่าบาทครับซึ่ง มันแพงแต่ว่าอันนี้เขาคนที่ซื้อไปเขาน่าจะมองในมุมการ สะสมของ แบงค์1บาทที่ เอาจริงมันไม่ค่อยเจอเป็นแหนบแหนบอย่างนี้นะน้อยน้อยมากแต่มันก็มีแหละมันก็มีเป็นแหนบเหมือนกันนะครับ ประเมินเสรีครั้งที่63ล่าสุดน่าจะเป็น66หรือเปล่า ที่จะถึงนี้นะฮะ อันนี้ก็จบไปตกใบหนึ่งก็ประมาณ500กว่าแต่ว่าอันนี้มันแพงกว่าที่ผมเอาสภาพยูมาแบ่งให้ทุกท่านในไลฟ์อีกนะ ราคาแพงกว่าแต่อันนี้คือเหมือนคนประมูลเขาน่าจะมองในมุมของ การสะสมเพราะว่าเขาเก็บเป็นแหนบไว้อย่างเงี้ยมันหายากครับมันไม่ค่อยมีนะฮะ ก็คือถ้าเขาคงมองระยะยาวเลยครับไม่งั้นเขาคงไม่ประมูลไปแพงกว่าอันนี้ <laughs> แต่ว่าถ้าซื้อปลีกทั่วไปหรืออะไรเงี้ยราคาถูกกว่านี้นะราคาไม่ได้แพงขนาดนี้ราคาต่อใบไม่ถึง400นะปัจจุบันไม่เกิน450บาทอะต่อใบ มีซองอะไรใส่ให้อย่างเงี้ยฮะแต่ว่าอันนี้ตามที่บอกเลยครับ <laughs> เขาคงมองระยะยาวครับ ราคาถึงแพง นี่ก็ไม่มีอะไรพิเศษนะธนบัตรรุ่นนี้ไม่มีแบบไม่มี ลงมีเลขอะไรพิเศษครับแค่เป็นแบงค์ธรรมดานี่แหละแค่ไม่ผ่านใช้แล้วก็100ใบเรียงเลขมาเป็นแหนบ สายรัดเดิมเงี้ย ก็ค่อนข้างหายากครับ แบงค์แหนบแต่ว่าถ้าเป็นใบก็เจอบ่อยอยู่รุ่นนี้